ลูกค้า เอาไว้จ้า จ่ายจ้า จ่ายจ้า ขายจ้า
มามีมามีมาแอบดูว่าคนสวยเขาอยู่ในห้องเขาทำอะไรมามีเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ
ขาย ขายจ้า
ได้ยินแต่เสียงขายจ้า ขายรถจ้า ขายของจ้า
ขายจ้า
เล่นอยู่คนเดียวค่ะ <laughs> น้องซินขายอะไรคะ
ขายจ้า ขายรถ
ขายรถอะไรคะ
รถแทรกเตอร์รถพารี
เยอะอะไรล่ะคะ
ใช่นี่ไง
อือหือ
มีการหันด้วย
กังหันด้วยเหรอคะ
ไว้ไว้ตรงนี้ นี่
เหรอ
อุ้ยมี pop it ด้วย
มี pop it ด้วย
มี pop it pop it ไว้ตรงนี้
แม่ค้าขายอะไรคะ โอ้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  อย่ามาขีดแบบนี้แม่นะ ฉันนอด
อ๋อแล้วจริงก่อนต้นกะ
โอเคค่ะ ขายอะไรบ้างคะแม่ค้า
แม่ นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ ชุดแบบเครื่องเรียนน้องชินแม่ติดไว้เฉยๆเวลาไปลงตอนใหม่ๆว่า วันนี้จันทร์ใส่อะไร วันจันทร์ใส่ชุดนักเรียน วันอังคารใส่ผ้าไทย วันพุธใส่ชุดภาษาอังกฤษ ไอ อี ซี วันพฤหัสใส่ชุดกิจกรรม วันศุกร์ใส่ชุดนักเรียน
เอาแต่ชุดนักเรียนเหรอคะหนู
สองวันใส่ชุดนักเรียนสองวัน วันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะ
อ๋อทำไมไม่เห็นแต่มีรูปนั้นจริง
ก็เป็นรูปที่คนอื่นไม่ใช่รูปน้องชิน ก็รูปน้องชินอยู่นี่
ทำไม
เอามาดูเป็นตัวอย่างเฉยๆค่ะ
ขายจ้า
นอนได้หรือยังกี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ย มีง่วงแล้วค่ะ มีจะได้กินยานอน
ขายจ้า
โอ้ขายทุกอย่างเลยค่ะ บ้านนี้ ใครจะรีบมาซื้อก็มานะคะ แม่ค้าจะปิดร้านแม่ค้าขายดีค่ะ รีบมาซื้อเลยค่ะ
ลูกค้ามาเลยจ้า
อ๋อ ซื้อหน่อยค่ะ
นี่ ได้จีจ้า
ซื้อข้าวคดายหน่อยค่ะ มีข้าวคดายไหมคะ
มีค่ะอยู่ตรงกลางนี่
อืมขายกี่บาทคะ
ห้าบาท
ห้าบาทค่ะ โอเค เอาค่ะ ห้าบาท
นี่เอา
จ่ายตังค่ะ
ค่ะ
เขาก็ได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ โอ้โหรวยเลยแม่ค้า
ทอนไม่
โอ้โห แม่ค้ารวยเลยได้ตังค์เยอะมาก ตังค์เป็นพวงเลยค่ะ
เอาทอน
อือหือ
ทอน เดี๋ยวเอาทอนให้
อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้มามิจ่ายแบงค์อะไรไปคะ เมื่อกี้ลูกค้าจ่ายแบงค์อะไรไปคะแม่ค้า
ยี่สิบ
แบงค์ยี่สิบ อันนี้ห้าบาท ทอนเท่าไหร่คะ
สิบบาท
ทอนสิบห้าบาทค่ะ อ่ะ no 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 อย่าไปเข้าปาก
อาทอน
ขอบคุณค่ะ ห้ามเข้าปากนะคะ เดี๋ยวลงไปในคอติด ติด คอนะคะ
เอาใส่ไว้ในนี้
โอเคโอ้ได้ตังค์เยอะเลย โอ้ยรถสปอร์ตสวยจังเลยค่ะแม่ค้า How much ฮะรถสปอร์ตสิบบาท เอาค่ะเนี่ยเอาหนึ่งคันเลยค่ะ
นี่
อันนี้จ่ายเหรียญสิบนะคะ ไม่ต้องทอนนะคะ อันนี้จ่ายเหรียญสิบค่ะ โอเคค่ะ ไม่ต้องทอน
เอาเงินมาคืนหรือเปล่าเอาเงินมาคืนแม่ค้าทำไมคะ
เอาอันนี้ก็เงินทอนแม่ค้าทอนมาให้ค่ะ ลูกค้าก็เลยเอาซื้อกลับอีกค่ะ แม่ค้าก็ใส่กระป๋องตังแม่ค้าไว้เลยค่ะ
ขายอันนี้ด้วย
โอ้ขายพัดด้วยอุ้ยอากาศกำลังร้อนเลยค่ะ อากาศหนาวหรืออากาศร้อนคะเนี่ย
อากาศร้อน
อ้าว พี่แบร์ทำไมไปนอนอยู่ตรงนี้ โอ้เงออยากรู้ไหมคะว่าหมีตัวนี้นะคะ ตั้งแต่สมัยคุณแม่เรียน
แม่ดูนะเจน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะน้องซิน เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังว่าแบร์ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่สมัยคุณแม่เรียนอยู่ปวส ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
แม่ไปซื้อมา
สี่สิบสามก็คือยี่สิบปี ปีนี้ปีหกสี่ ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะหมีตัวนี้ดูสิคะยังสวยมาก คุณแม่กลับไปบ้านคุณยายมาเมื่อเมื่อกี้นะคะ คุณแม่มันอยู่เก็บใส่ถุงไว้อย่างดีค่ะ ยี่สิบเอ็ดปีนะคะหมีตัวนี้ หมีตัวนี้ยี่สิบเอ็ดปีนะคะ ส่วน นี่ค่ะมีอีกตัวที่เป็นตุ๊กตาตั้งแต่สมัยแม่ยังเด็ก นี่ค่ะ หมาฮอทด็อกตัวนี้ สมัยที่คุณแม่เรียนอยู่ที่ปวช ปีสี่สอง สี่สองอันนั้นสี่ สี่สามอันนี้ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีนะคะหมาตัวนี้ หมาตัวนี้ประมาณยี่สิบสามปีค่ะ
แม่ดูน้ำจีนเอามาวางไว้ตรงนี้
โอเคค่ะ
ดูนะ
ดูสิคะสภาพยังแบบว่ายังสมบูรณ์ยังสวยยังแบบ ไม่มีรอยอะไรเลย คุณแม่เก็บของได้ดีมาก แต่ว่ามีแค่พี่แบร์ที่เป็นแบบว่าจมูกลอกนิดหน่อยนี่ค่ะ จมูกลอก
จมูกลอก
<laughs> นี่ค่ะจมูกพี่แบร์แล้วพี่แบร์ยี่สิบเอ็ดปี พี่ห้องยี่สิบสามปีนะคะ โอ้โห อายุตั้งหลายรอบน้องซินมาก น้องซินเพิ่งสี่ขวบ
เอาอันนี้ไหมคะ
สี่แปดสิบสองสิบหกโอ้
เอาอันนี้ไหมคะ
ห้าเท่าน้องซินเลยค่ะ
เอาอันนี้ไหมคะ
เอาค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้ห้าบาทค่ะ
ห้าบาทค่ะ โอ้ยหาตังก่อนไม่มีตังให้จ่ายแม่ค้าเลยค่ะ ไม่มีตังจ่ายแม่ค้าหาตังก่อนนะคะจะ
นี่ไง
หาต้องไปทำงานก่อนค่ะ ถึงจะมีตังมาซื้อของจ่ายไหมคะ
นี่ไงตัน
อาจ่ายตังแม่ค้าค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้มีการมาบอกให้ลูกค้าว่าตังอยู่นี่ด้วยแม่ค้าใจดีจังเออแม่ค้าแมวของเข้าปากนะคะ
โอเคค่ะ
แม่ค้าค่ะ มามีง่วงนอนแล้วค่ะมาแม่ค้า นอนได้หรือยังคะ
ยังค่ะ
หา
อันนี้แม่ค้าใส่
I want sleep
แม่ค้าใส่นี่
แม่ค้าใจดีเมื่อไหร่จะขายของหมดเกลี้ยงจะได้นอนค่ะ ต้องต้องร้องเรียกลูกค้าแล้วค่ะแม่ค้า
ลูกค้ามานี่เร็ว
ต้องบอกว่าแม่ค้าต้องบอกว่าอยากขายค่ะอยากขายคนซื้อไหมคะ คนซื้ออยากซื้อไหมคะ คนขายอยากขายจ้า
คน คนขายอยากซื้อไหมคะอยากขายจ้า
ไม่ต้องพูดว่า อยากขายค่ะอยากขายอันนั้นพูด
อยากขาย อยากขาย
อ่า คนซื้ออยากซื้อไหมคะ
คนซื้ออยากซื้อไหมคะ
คนขายอยากขายจ้า
คนขายอยากขายค่ะ
เลขเข้ามา เลขเข้ามา
เล่เข้ามาเล่เข้ามา
รีบมาซื้อมาหานะจ้า